ยังคงมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบอยู่นะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีตำรวจยิงตำรวจนะคะ ไปยิงผู้บังคับบัญชาจนเสียชีวิตเลยนะคะ ผู้ที่ยิงก็คือจ่าสิบตำรวจธีรพงษ์โพทอง ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ พนักงานสอบสวนนำจ่าสิบตำรวจธีรพงษ์โพธรผู้บังคับหมู่จราจรที่ใช้อาวุธปืนยิงร้อยตำรวจเอกสายันชัยโชค รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเสียชีวิต มาทำแผนประกอบคำสารภาพที่จุดเกิดเหตุบนสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งในข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต พลตำรวจตรีสรศักดิ์เย็นเปรมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นะคะกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากจ่าสิบตำรวจธีรพงษ์นั้นมีอาการเครียดจากเรื่องส่วนตัวบวกกับเมาเหล้าด้วยค่ะ
ผู้กระทำความผิดนั้นเนี่ย
โดยร้อยตำรวจเอกสายันนะคะกลับมาจากการตั้งด่านตรวจแล้วก็มาประสบเหตุก็เจรจาพูดคุยเพื่อให้กลับไปพักผ่อนนะคะแต่ว่าจ่าสิบตำรวจธีรพงษ์เนี่ยไม่ยินยอมกลับใช้ปืนยิงร้อยตำรวจเอกสายันถึง3นัดติดต่อกันค่ะ ล่าสุดจ่าสิบตำรวจธีรพงษ์ให้การรับสารภาพจึงให้ออกจากราชการไว้ก่อนและจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ที่เห็นอยู่นี้เป็นคุณแม่นะคะญาติได้ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดดอนตูมร้อยตำรวจเอกสายันโดยนางไฉนชัยโชคอายุ 80 ปีก็แสดงความเสียใจที่บุตรชายต้องมาเสียชีวิตเพราะเพื่อนร่วมงานนะคะและที่สำคัญอยู่บนโรงพักด้วยเช่นเดียวกับนางสาวศศิธรแซ่ลีภรรยาของร้อยตำรวจเอกสายันก็กอดรูปถ่ายนะคะของสามีแล้วก็อยู่ในอาการที่โศกเศร้าตลอดเวลาเช่นกันค่ะมีลูกชายด้วยนะคะอายุ 9 ขวบเองนะคะเด็กชายสุปกรณ์ชัยโชคเป็นบุตรชายอยู่ข้างกายแล้วก็เข้ากราบศพผู้ที่เป็นบิดานี่แหละค่ะ นางสาวศศิธรนะคะบอกว่าสามีรับราชการมานาน 25 ปีแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีรักภรรยาและลูกนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนร่าเริงนะคะไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยแถมยังชอบที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยซ้ำไปหลังจากสามีเสียชีวิตก็คงจะต้องดูแลลูกชายกันเพียงลำพังค่ะ